คือในระบบของเราเราเชื่อว่าศาลมีอำนาจสูงสุดแต่จริงๆศาลไม่ได้บอกว่ามีอำนาจสูงสุดนะศาลมีการคานนะคานโดยกระบวนการพิจารณานะหมายถึงว่าถ้าคุณพิสูจน์พยานหลักฐานกันมาหลักฐานว่าอย่างนี้อย่างนี้1
ค่ะ
2 3 4 5 6 7ฝ่ายค้านว่าอย่างนี้1 3 4 5มันหาอะไรไม่ชัดเจนเนี่ยแต่ตัดสินว่าเขาฆ่าคนตายเนี่ยมันพิสูจน์อยู่ในสำนวนหมดเขาก็สามารถไปอุทธรณ์ไปฎีกาของเราเนี่ยมันสูงสุดแล้วมันไปสิ้นสุดโดยที่มันไม่มีระบบร้องเรียน
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าเราไปเอาหลักนี้มาใช้ด้วยแล้วก็ฝากความเชื่อว่าคนที่จะมาเป็น
อ่า
กกต.เนี่ย
ค่ะ
มาจากศาลซะส่วนใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องยุติธรรม
ค่ะ
มันไม่ใช่ไงมันคนละหลักแล้วมันคนละระบบ
ค่ะ
ศาลเขาอยู่ในอีกระบบหนึ่งเนี่ยผู้พิพากษาเขาอยู่ในอีกระบบหนึ่งระบบของศาลแต่นี่มันเป็นระบบของการที่แบบปักใจเชื่อซึ่งคล้ายๆกับว่ามันไม่ได้ผ่านการพิสูจน์คุณจะเอาอันนี้มาลงโทษคนไม่ได้ใช่ไหมเอาอันนี้มาลงโทษคนถึงขนาดที่ว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
แต่เวลาพวกนี้เถียงเขาจะบอกว่า มันไม่ใช่โทษอาญา ผมว่ามันไม่ใช่ไม่ได้มันเป็นการตัดสิทธิ์คนตลอดชีวิต
ค่ะ
ใช่ไหมตัดสิทธิ์ห้ามเขาลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วที่มันร้ายกว่านั้นอีกก็คือว่า กลายเป็นว่า ประชาชนเขาเลือกมาด้วยเสียงข้างมากแต่กลับ ถูกถอดด้วยความปักใจเชื่ออันนี้ซึ่งมันไปขัดแย้งกับความต้องการของประชาชนและประชาชนไม่พอใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ไม่เกิดความสงบบ้านเมืองมันก็ไม่สงบใช่ไหมฮะนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นไง
ถ้าหากว่ายังคงทำให้สังคมมีความรู้สึกว่าคำตัดสินนั้นมันไม่เป็นธรรมไง ความขัดแย้งมันก็ยังเกิดขึ้นใช่ไหมคะมันค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้ที่จะหนักขึ้นอีก
อืม
เพราะว่าพวกร่างรัฐธรรมนูญใหม่กำลังคิดว่าจะไม่ให้กกต.แจกใบแดงแต่ให้ศาลแจกใบแดง
อ่าอันนี้ล่ะ
มันยิ่งไปใหญ่เลย
มันก็เลยถูกโฟกัสไปที่ตัวบุคคล
คือ
ที่จะต้องทำหน้าที่เป็นศาล
คำว่าศาลแจกใบแดงเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าศาลไปตัดสินแล้วจำคุกนะฮะมันแยกกันนะ ถ้าคุณจะบอกว่าศาลตัดสินบอกว่านี่ทุจริตเลือกตั้งมีพยานหลักฐานชัดเจนตัดสินจำคุกและตัดสิทธิ์
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเอาไปให้ศาลแจกใบแดงเนี่ยความหมายของการเอาไปให้ศาลแจกใบแดงคือให้ศาลใช้ความเชื่อแบบกกต.เนี่ยไม่ได้
อืม ค่ะ
อันนี้มันจะลากศาลลงมาสู่ระบบ ของความคลุมเครือที่แบบว่าจากเดิมที่มันเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจนแล้วลากศาลเข้ามาสู่ในระบบของความคลุมเครือไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณลากศาลลงมาแบบนี้เนี่ย เละกันหมดนะเพราะศาลเวลาเขาตัดสินเขาต้องตัดสินด้วยความชัดเจน
ความชัดเจนค่ะ
นะด้วยกระบวนการที่ชัดเจนใช่ไหมฮะคือการใช้ความเชื่อแบบนี้ มันใช้ในระบบกระบวนการยุติธรรมไม่ได้เลย
คือพูดง่ายว่าถ้าหากว่ามีธงความเชื่อแบบนี้ตั้งอยู่นะใช่ไหมคะมันก็จะพยายามมีความพยายามในการจะไปหาพยานหลักฐานเนี่ยเพื่อให้มันมาเรียกว่ารองรับความเชื่อนั้น
ใช่ครับ
ที่ผ่านมามันก็จะเห็นอาจจะทำให้เกิดขั้นตอนของการตัดพยานส่วนอื่นไป แต่ไปเลือกเอาพยานในส่วนที่มารองรับความเชื่อนั้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่านักกฎหมายต้องไม่มีธงไง
อ่า ค่ะ อืม
นักกฎหมายต้องไม่มีธงไง นักกฎหมายต้องว่ากันไปตามหลักไงว่าแต่ไม่ว่ากันไปตามพยานหลักฐานไงเขาต้องไม่มีธงไง
อืม ค่ะ
ทีนี้แบบเพราะฉะนั้น มันต้องมีอำนาจของการคานกันเราจะเห็นว่า
อ่า
คือในระบบของเราเราเชื่อว่าศาลมีอำนาจสูงสุดแต่จริงๆจริงๆศาลไม่ได้บอกว่ามีอำนาจสูงสุดนะศาลมีการคานนะ
ค่ะ
การคานนั่นคือการพิจารณาโดยคานโดยกระบวนการพิจารณานะ
อืม
หมายถึงว่าถ้าคุณพิสูจน์พยานหลักฐานกันมา ใช่ไหมฮะพิสูจน์พยานหลักฐานกันมาว่าโจทก์จำเลยอะไรต่างๆเนี่ยนะคล้ายๆกับว่าเขากล่าวหาว่าฆ่าคนตายที่ผมพูดอะพิสูจน์มาหมดแล้วอะไรแล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ หลักฐานว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้1 2 3 4 5 6 7ฝ่ายค้านว่าอย่างนี้1
ค่ะ
3 4 5แล้วมันหาอะไรไม่ชัดเจนเนี่ย แต่ตัดสินว่าเขาฆ่าคนตายเนี
อืม่
ย มันพิสูจน์อยู่ในสำนวนหมด
อืม
แต่ของเราเนี่ยปัญหาของเราก็คือว่ามันไม่เหมือนระบบต่างประเทศตรงที่ว่ามันไม่มีระบบให้ร้องเรียนได้ถ้าต่างประเทศเขาร้องเรียน
ค่ะ
ของเราเนี่ยไปร้องเรียนที่กต.ซึ่งก็อยู่ในศาลเองอีกใช่
คือต่างประเทศร้องเรียนศาลเหรอคะ
เขา ก็อย่างที่ผมบอกอย่างอังกฤษเขาก็มีหน่วยงานให้ร้องเรียนต่างหากใช่ไหมฮะ
เออ ค่ะ ค่ะเออ
หรือว่าอย่างของเขาอย่างอเมริกามันมีศาลสูงซึ่งมันอยู่ในระบบที่การเมืองมันตรวจสอบด้วยใช่ไหมฮะนี่มันก็คือแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยของเราเนี่ยมันสูงสุดแล้วมันไปสิ้นสุดเลยที่มันไม่มีระบบร้องเรียนอีกของเราเนี่ยแต่ว่าของเรามันมี3ชั้นใช่ไหมของเรามี3ชั้น
ค่ะ
นะ ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาใช่ไหมแต่เราไปสิ้นสุดแค่นั้น
ค่ะ
แต่คือคำพิพากษาเป็นที่สุดแต่หมายถึงว่าของที่อื่นเขามีระบบของการที่คุณร้องเรียนศาลอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมว่าตกลงแล้วนี่การพิจารณาอย่างนี้ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ค่ะ คือหมายถึงยังไงมันมีองค์กรคณะบุคคลอีกชุดหนึ่งอย่างนั้นเหรอคะ มาพิจารณาอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างผมบอกอังกฤษไงอังกฤษ มันมีกรรมการที่รับเรื่องร้องเรียนศาล
ค่ะ
แล้วก็ จริงๆแล้วในต่างประเทศไม่แน่ใจว่ามีกี่ประเทศแต่หลายประเทศมันมีกฎหมายเรื่องบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ อืม
ซึ่งกฎหมายบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันใช้กับอัยการใช้กับศาลโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเป็นโทษอาญาด้วยอย่างเงี้ยซึ่งมันมีตัวนี้ค้ำอยู่ไง เนี่ยอันเนี้ยของเรามันไม่มีของเรามันสิ้นสุดแบบนี้แต่อย่างน้อยเนี่ยของเราเนี่ยมันก็พิสูจน์ให้เห็นอยู่ในตัวลายลักษณ์อักษรที่เขาต้องทำออกมาเนี่ย
ค่ะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยผมก็เชื่อว่าศาลตัดสินถูกอ่ะเกือบทั้งหมดอ่ะผมไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหาแต่ว่าโดยระบบแล้วเนี่ยมันต้องมีแต่โดยระบบของเราที่ผ่านมาก็คือว่า มันก็บอกกันว่าชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยใช่ไหมมันพิสูจน์มันเห็นอยู่ในสำนวนใช่ไหมว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นคือการตรวจสอบโดยตรงเวลาที่คุณทำคุณถูกคานอยู่แล้วคานกันอยู่แล้ว
อืม
นี่คือระบบที่มันคานกันไม่ใช่บอกว่าตัดสินอย่างไรก็ได้ไง
อืมค่ะ
ทีนี้แต่ถ้าเราย้อนมาเปรียบเทียบอย่างกกต.อย่างอะไรพวกเนี้ยปปช.เนี่ยก็คือว่าเฮ้ยคุณตัดสินแล้วจบอ่ะ
อืม
คือแบบปปช.เนี่ยกับข้าราชการเนี่ยตัดสินแล้วใครอุทธรณ์ฎีกาไม่ได้เลย ใช่ไหมกับข้าราชการถ้าบอกว่าปปช.ชี้โทษปุ๊บเนี่ย ตาย คือ ถูกไล่ออก เงินเดือนนานแล้วไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไปถึงศาล
ไม่มีฮะ
จบปปชเบ็ดเสร็จ
ถ้า เว้นแต่ว่าหมายถึงว่ามันมีสองอย่างฮะวินัยกับอาญาข้าราชการอ่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ้าข้าราชการถ้าโดนปปชฟันเนี่ยขาคอขาดทางวินัยนะครับ
อืม
อาญาไปถึงศาลอาจจะไม่ติดคุก
ไปทางศาลอืม
อาจจะไม่ติดคุกศาลบอกว่าพิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณผิด
อืม
แต่วินัยนี่คุณตายแล้ว
ทางวินัย อืมอนาคต
คุณถูกไล่ออกไม่มีอะไรเลย
ค่ะอืม
ใช่ไหมไม่เหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นนี่ประเด็นนี้ก็คือว่าปัญหาคือว่า ในขั้นการพิจารณาของปปชมันเป็นแค่คณะกรรมการสอบสวนแต่ขณะเดียวกันก็มีอำนาจลงโทษทางวินัยเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยที่การโต้แย้งการอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีการขาด ใช่ไหมมันไม่มีโจทก์ไม่มีจำเลยไม่มีอัยการไม่มีทนาย
ค่ะ
ใช่ไหมไม่มีคุณจบเลย เหมือนกับแบบว่าคณะกรรมการของกระทรวงอะไรต่างๆก็มาค้านเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันจบเลยตอนเนี้ย
คือถูกเขียนบทบาทหน้าที่เอาไว้แบบนั้น
ครับ
นะคะ
แต่มันมีโผล่นี่ไงฮะที่ตลกของตำรวจนี่ไงฮะ
อืม
ที่ประกาศคสช.ออกคำสั่งล่าสุดอะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้ อะไรอะคล้ายๆกับว่า มีอำนาจทบทวนได้ ให้ตำรวจเนี่ยรู้สึกว่าจะให้ตำรวจมีอำนาจทบทวนได้
คำสั่งบิ๊กป้อมหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ฮะรู้สึกเป็นประกาศคสช.ฉบับล่าสุด
อ๋อค่ะ
คือที่บอกว่า ให้กรรมการวินัยของตำรวจมีอำนาจทบทวนว่าสรุปแล้วเนี่ยจะลงโทษอย่างไรใช่ไหมฮะจะลงโทษอย่างไร
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ย ก็จะมีปัญหานะเพราะคุณไม่ได้สร้างมาตรฐานเดียว
อืม
แต่ว่าข้าราชการอื่นยังโดนอยู่แต่ผมที่พูดอย่างนี้ผมไม่ได้คัดค้านนะคือผมรู้สึกว่าข้าราชการจำนวนเยอะมากมีความรู้สึกต่อเรื่องอำนาจตัวนี้ของปปช.
อืม
ตำรวจก็เลยพยายามจะแบบไปหาทางออกทางนี้ใช่ไหมฮะซึ่งแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า
อืมค่ะ
มันต้องทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน คือปปช.เนี่ยควรจะมีคนที่คานเขาได้
อืม
ไม่ใช่เขาตัดสิน
ค่ะ
ฟันคอใครขาดแล้วก็จบเลยใช่ไหมซึ่งในทางอาญามันมีศาล
ค่ะ อืม
แต่ในทางวินัยเนี่ยไม่มีใครคานปปช.
ไม่มี ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ควรจะมีคนคาน
อืมคือพูดง่ายๆว่าในตำแหน่งที่ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดก็ตามอะนะคะจะเป็นองค์กรปปช กกตหรือว่าจะเป็นศาลก็แล้วแต่ เมื่อมีอำนาจในการที่จะชี้เป็นชี้ตายคนอันเนี้ยเขาถึงมองว่ามันสำคัญว่ามันจะต้องมีระบบ ตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งอย่างที่พี่ได้พูดไป
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเรากลับย้อนมา
อ่า
เราเห็นเลขาธิการกกต.ที่ถูกปลดออก
ค่ะ อ่าคุณผู้ชม
มารบกับ
ค่ะ
กกต.ใช่ไหมครับ แล้วเราเห็น มีคนเสนอข่าวทำนองว่าผมก็ไม่รู้ขัดแย้งจริงเปล่าการเลือกตั้งประธานปปช.ก็มีการรู้สึกว่าคนก็ไม่เห็นด้วยเยอะอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นว่า คุณวิราชสสปชปจันทรพิทักษ์สสปชปก็ออกมาพูดเรื่องหลักสูตรอบรม
อ่า ค่ะ อ่า
ต่างๆของพวกองค์กรอิสระของศาลเนี่ยนะฮะว่า
ของศาล ค่ะ
ทำนองว่าตุลาการไปนั่งจิบไวน์กับผู้ร้องผู้ถูกร้อง
อืมค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ คือถึงแม้ว่าตุลาการจะมาโต้ว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคน แต่มันก็มีโอกาสของการคบหาสมาคมใช่ไหมฮะเราอยู่ในสังคมอุปถัมภ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ซึ่งคุณวิราชก็ชี้เห็นว่าสุดท้ายเนี่ย คนที่เข้าไปอยู่ในหลักสูตรเนี่ยหลายๆคนก็ไปมีตำแหน่งอนุ เข้าไปอยู่ในเหมือนกับทำนองว่าการตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมาเหมือนเป็นการสร้าง connection
ใช่ครับ
กลุ่มหนึ่งขึ้นมาอืม
ใช่ครับ เราจะเห็นว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยคือองค์กรทุกองค์กรเนี่ยมันต้องถูกตรวจสอบ
อืม
ใช่ไหมมันต้องถูกตรวจสอบแล้วมันต้องถูกคานอำนาจ
ค่ะ
ทีนี้ของเราเนี่ยเราไปสร้างระบบองค์กรอิสระขึ้นมาใช่ไหม ที่จริงเดิมอ่ะศาลเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาดีๆนะ
ค่ะ
สมัยก่อนก่อนรัฐธรรมนูญ40ศาลเขาก็อยู่ของเขาดีๆไม่ได้มีอะไรหรอก เพราะปี40เนี่ย ก็ไปสร้างองค์กรอิสระรัฐธรรมนูญ40เนี่ยผิด
อืม
ข้อสำคัญที่ผมคิดว่าผิดก็คือว่าการสร้างองค์กรอิสระแบบคิดว่า
ค่ะ
ฝากความหวังเป็นเทวดามาปราบนักการเมือง
อืมค่ะ
เนี่ย ถึงแม้เราจะบอกใครบอกว่ารัฐธรรมนูญ40 ดีหลายข้อแต่ว่า รัฐธรรมนูญ40 ผิดข้อนี้คือคิดว่าสร้างแล้วให้อำนาจมากเกิน
อืมระบบถ่วงดุลไม่มี
ครับ
ค่ะ
คือแต่ส่วนหนึ่งกกต.อย่างใบแดงนี่ไม่ได้มาจาก40นะ
ค่ะ
มาทำกฎหมายกันทีหลัง
อืม
แล้วซึ่งจริงๆกฎหมายนั้นน่าคิดด้วยว่ามันขัดหลักรัฐธรรมนูญหรือเปล่าแต่ว่า ดันออกกฎหมายกันว่าให้ออกใบแดงได้ คือการมันเป็นกระแสความคิดสังคมด้วยรัฐธรรมนูญ40เนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างองค์กรอิสระให้เวอร์ซะขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ความคิดของสังคมมันไปด้วยกัน
อืม
แล้วอำนาจมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมาถึง50ใช่ไหมฮะแล้ว40เนี่ยยังผูกไว้กับวุฒิสภาที่มาจากเลือกตั้งใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ไอ้การสร้างองค์กรอิสระแบบเนี้ยโดยที่แบบว่าคล้ายๆกับว่ามันไม่มีใครตรวจสอบกันได้เนี่ย พอมันเป็นอำนาจพิเศษเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปเป็นองค์กรที่มันใหญ่โตอย่างที่บอกว่าคุณจะออกระเบียบอะไรก็ได้ซึ่งตัวนี้กกต.ไม่เห็นเอามาโต้เถียงเลย
อืม ค่ะ
ที่คุณผู้ชงเนี่ยเขาบอกว่า จากชุดเดิมเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญ อะไรนะ ผู้เชี่ยวชาญกับเลขาเท่านั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วชุดนี้มาเพิ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญ เลขาผู้ช่วยเลขาอะไรต่างๆแล้วเพิ่มจำนวน
ค่ะ
ทำให้เพิ่มงบประมาณอะไรเงี้ย
แขนขา
ใช่ไหม
ยิบย่อยเยอะค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยเขามีอำนาจทำของเขาเองเลยเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าถ้าเขาจะไป ดูงานต่างประเทศกัน ก็เป็นอำนาจกรรมการที่อนุมัติกันอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมฮะ กรรมการเขาจะเถียงว่าเขาไม่ผิดอ่ะ
อืม
เพราะกฎหมายไม่ให้อำนาจเขาอย่างนั้นรัฐธรรมนูญไม่ให้อำนาจเขาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วนี่มันก็จะเกิดปัญหาว่าเฮ้ยแล้วถ้า ถ้าเกิดชุดต่างๆทำกันอย่างนี้หมดอ่ะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะมันเคยมีศาลตัดสินว่าคุณผิดที่คุณขึ้นเงินเดือนตัวเอง ใช่ไหมแต่ สมมุติไม่ขึ้นเงินเดือนตัวเองแล้วไปขึ้นเงินเดือนลูกน้องไปขึ้นเงินเดือนตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้อะไร
ค่ะ
มันก็ไม่ผิดอีกอ่ะ เขาก็ทำได้หมดเขาจะ อนุมัติขยายอะไรได้หมดใช่ไหม และอย่างไอ้การเปิดหลักสูตรเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ย แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีนะ พอตอนหลังมาก็เอ๊ะเห็นคนนู้นเปิดคนนั้นเปิด
อืมเยอะแยะไปหมดหลายหลักสูตรค่ะ
ก็เปิดกันใหญ่ อ้าวองค์กรเขามีองค์กรฉันก็ทำมั่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยระบบไทยๆมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
คือพอคุณตั้งอำนาจให้เขาแป๊บหนึ่งเนี่ย ตอนแรกก็บอกว่าไม่ต้องการอะไรหรอกขอโต๊ะทำงานตัวหนึ่ง
อืม อืม
ต่อไปคุณก็จะเริ่มขอห้องทำงาน ใช่ไหมฮะ ต่อไปคุณก็จะเริ่มขอเลขาหน้าห้อง
อืม
ต่อไปคุณก็จะเริ่มขอผู้ช่วยเลขา
ผู้ช่วย ค่ะ
ต่อไปคุณจะเริ่มขอเจ้าหน้าที่นั่นต่อไปคุณจะเริ่ม
เป็นทีมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ขอรถประจำตำแหน่ง นี่คือระบบราชการไทยไงฮะ
คือจริงๆถ้าเราไปมองที่รัฐธรรมนูญปี 40 นะคะ จริงๆจริงรัฐธรรมนูญ 40 ในเจตนารมณ์ของการที่ให้มีองค์กรอิสระขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะได้ทำงานอย่างอิสระใช่ไหมในการไปตรวจสอบการทำงานของนักการเมือง
แต่ไม่ได้คิดว่าไอ้ความอิสระนั้นใครจะตรวจสอบอิสระ
แต่กลายเป็นว่าขอบเขต ไม่มีการตรวจสอบของอีกองค์กรหนึ่งเข้ามาเรียกว่ามาทำหน้าที่ในการที่จะต้องมาบล็อกขอบเขตอำนาจขององค์กรอิสระอีกทีนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าการที่องค์กรอิสระเข้ามาจะต้องทำหน้าที่ในการที่
ครับ
เพิ่มพื้นที่ในการทำงานให้กับสาธารณะให้มากขึ้นนะแต่กลายเป็นว่ามาเพิ่มพื้นที่ให้กับตัวเอง
ครับ
มากขึ้น
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็คือ พวกเนี้ยตรวจสอบนักการเมืองก็ว่าไปสิ
อืม
แต่ว่ามันต้องตรวจสอบนักการเมืองบนหลักการที่ว่า ต้องไม่ไปทำลายอำนาจ
อืม
ของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
เราแยกให้ชัดว่า อะไรคืออำนาจตุลาการ
อืม
เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
อำนาจตุลาการเนี่ยคือการตัดสินความผิดของเขาเฉพาะตัว แต่ไม่ใช่สถานะของเขาที่มาจากการเลือกตั้ง ที่แบบว่าคุณไปล้มสถานะตัวนั้น
ค่ะ
แบบ อย่างที่บอกว่าเรื่องของใบแดงเนี่ยเรื่องของการยุบพรรคอะไรพวกเนี้ยมันเป็นการล้มสถานะเขา ใช่ไหมมันเป็นการล้มสถานะเขาแต่ถ้า เขาทุจริตเลือกตั้งเขาทุจริตต่อหน้าที่ อันนี้คือการว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมแล้วเขาก็จะถูกปลดออกนี่คือระบบที่มันต้องแยกกันให้ชัดคือไอ้เรื่องการถอดถอนอะไรต่างๆนี่มันเป็นเรื่องอำนาจการเมือง
อืม ค่ะ อืม
เป็นเรื่องระบบการเมืองใช่ไหม การถอดถอนอย่างเช่นสมมุติ ถ้าอยากจะให้ถอดถอนสส ใช่ไหมก็คือสสด้วยกันเองเนี่ยสภาที่จะมาจากการเลือกตั้งด้วยกันเองโหวตขับหรือว่าระบบการกลั่นกรองอะไรต่างๆพวกนี้ระบบที่ของแบบคุณจะมาลงสมัครรับเลือกตั้งทำยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมคุณต้องกลั่นกรองคุณต้องผ่านประชาชนยังไงประชาชนต้องแบบว่าต้องมีการสร้างตัวแทนพรรคยังไง
ค่ะ แบบนี้คือ2 ปีมากรองกันครั้งหนึ่งค่ะ
คือทำได้หมด
อืม
แต่แยกเรื่องตุลาการออกไป
อืมค่ะ
แยกอำนาจตุลาการออกไป
ค่ะ
แล้วปปช.จะตรวจทุจริตก็ตรวจแต่ว่าคุณมีอำนาจสอบสวน
อืม
แล้วคุณก็ไปฟ้องศาล
ค่ะ
เนี่ยแล้วศาลมันก็ควรจะมีอย่างน้อย2ชั้นนี่คือระบบหนึ่งของการตรวจสอบนักการเมือง ส่วนอีกระบบหนึ่งคือระบบของการตรวจสอบองค์กรอิสระ
อืม
มันต้องมี มันควรจะต้องมีแล้วใช่ไหมระบบของการตรวจสอบองค์กรอิสระระบบที่พูดถึงว่าคุณสามารถที่จะแบบใช้อำนาจเนี่ย
ค่ะ
ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไร
อืมค่ะ
ไม่ใช่แค่ตามตรวจสอบว่าเขาโกงนะ
อืม
แต่หมายถึงว่าตรวจสอบประสิทธิภาพการทำหน้าที่ใช่ไหมฮะจำได้ที่ผู้ว่านครสวรรค์ตอนนั้นเคยออกมาบ่นบอก
การทำหน้าที่ของเขาค่ะ ค่ะ
ก็มหาดไทยกับศึกษาทั้งนั้นนะที่จัดเลือกตั้ง
ซึ่งจริงๆก็ใช้ข้าราชการที่มีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วก็ได้ค่ะ
ตำรวจ ก็ตำรวจทั้งนั้นนะเขาจัดเลือกตั้ง
ค่ะ
กรรมาธิการชุดที่เราถึงไปบอกว่าจะมีกจตอะไรใช่ไหมฮะจะมีกรรมการจัดการเลือกตั้งต่างหากนะ
ค่ะ
ซึ่ง มันเห็นอยู่แล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีกกตจังหวัด
อืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องประสิทธิภาพเรื่อง มันต้องมีไงคล้ายๆกับว่า คุณไม่ได้ตั้งองค์กรขึ้นมาเทอะทะแล้วก็แบบว่าอะไรก็ได้คุณไปตั้งเลขาก็ได้ตั้งที่ปรึกษาก็ได้ใช่ไหมนี่คือปัญหาว่ามันไม่ใช่เรื่องทุจริตแต่เป็นเรื่องที่ว่าคุณทำงานมีประสิทธิภาพไหมแล้วคุณจำเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องสร้างองค์กรใหญ่โตขนาดนั้นไหม
อืมคือสิ่งนี้แหละค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายวิชาการนักวิเคราะห์หรือสาธารณะที่เขาพยายามจะสะท้อนไปยังกรทนะคะเรื่องของการที่จะร่างรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะเรื่องของอำนาจ
ครับ ใช่คือมันต้องมีการถ่วงดุลอำนาจ
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเราบอกว่าตำรวจกระจายอำนาจใช่ไหม แล้วก็คุณก็แบบว่าอย่างที่บอกว่าคุณก็ต้องมีหน่วยงานองค์กรที่มาตรวจสอบตำรวจขึ้นมาต่างหาก
อืม ค่ะ
หรือเจรตำรวจนั่นแหละแต่คุณแยกหรือสร้างสถานะให้เขามีอิสระ
อืม
ใช่ไหม มีอิสระขนาดไหนหรือว่าเขาอาจจะขึ้นต่อกตลแต่เขาไม่ได้ขึ้นต่อผบตรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้เป็นโจทย์ที่กรทเองก็จะต้องหาคำตอบนะคะว่าจะทำอย่างไรให้บรรดาองค์กรเหล่านี้นะคะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นระหว่างการเขียนอำนาจให้มากขึ้นเพื่อที่การทำหน้าที่จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกับการที่จะต้องมี อีกกลไกหนึ่งที่มาตรวจสอบ มันถึงจะทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหมคะอย่างที่พี่ถึกได้พูดถึงเนี่ยพี่ถึกมองว่ายิ่งเขียนอำนาจให้มากขึ้นอันเนี้ย มันก็ไม่ได้ทำให้เรื่องของประสิทธิภาพในการทำหน้าที่ขององค์กรนั้นๆเพิ่มขึ้นแต่ขณะเดียวกันหากว่ามีองค์กรในการเข้ามาตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งต่างหากจะยิ่งทำให้การทำหน้าที่ขององค์กรมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับทีนี้ คือเวลาเราคิดเรื่องพวกนี้ มันต้องคิดสองมุมใช่ไหมฮะ
อืม
ประชาธิปไตยมันต้องคิดเรื่อง อะไรอะ คล้ายๆกับว่าไม่ไว้วางใจใคร คือเราไม่เคยไว้วางใจใครไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการแก่การแต่งตั้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่มันต้องไม่ไว้วางใจใคร
ค่ะ
อย่าคิดอะไรมุมเดียว
อืม
แบบ สุดโต่งแล้วมันขำๆอย่างเช่นที่ผมเห็นบอกว่า
ค่ะ
อะไรนะถ้ามี ถ้ามีบริษัท ห้างร้านไปให้ตังค์พรรคการเมือง
อืม
จะถูกปรับ50 ล้าน
อืมค่ะในทุนค่ะ
ในทุนถ้ามีนายทุนไปให้ตังค์พรรคการเมืองจะถูกปรับ50
อืม
ล้าน
ค่ะ
แล้วก็ยุบพรรคอะไรต่างๆนะ คือพวกนี้มันเป็นเรื่องระบบ อะไรเรียกว่าระบบฟอกเงินของเราเนี่ยมันต้องเข้มแข็ง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใครมี ไม่ใช่ใครเอาเงินไปฝังตุ่มแล้วก็ไปซ่อนตรงไหนได้ใช่ไหม คือเงินของคนทุกคนเนี่ยมันอยู่ในบัญชีอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ใช่มีเงินสดใส่ตู้เย็นอยู่เหมือนในอดีต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตรวจสอบได้หมดอยู่แล้วถ้าคุณตรวจสอบระบบนี้เข้มแข็งมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะที่เขาจะไป โอนเงินใส่กันอะไรกันเนี่ยมันต้องเอาเงินสดหายไปจากบัญชีจำนวนมากๆใช่ไหมหายไปจากระบบใช่ไหม
ค่ะ อืม
มันหายไปได้ไง เพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นเรื่องที่คุณคุมตัวนี้ก่อนข้อที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็ข้อที่สองคุณต้องเข้าใจธรรมชาติของมันว่าเขาไม่ให้พรรคการเมืองหรอก เขาให้เป็นคนๆเขาให้กันเองแล้วเขาก็จะแจกกันลับๆซึ่งคุณไม่มีทางไปจับเขาได้หรอกในแง่นั้น แล้ว ข้อถัดมาก็คือว่า เวลาคุณคิดเรื่องพวกนี้คุณต้องคิดว่ามันจะเกิดคนกลั่นแกล้งกัน
อืม
เนี่ยคนกลั่นแกล้งกันเพราะอยากได้ตังค์
คือเปิดช่องให้มีการกลั่นแกล้งกันได้
ใช่
ค่ะ
และข้อที่สาม มันจะเกิดปัญหาว่า พอมันเกิดคดีขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคดีที่มันมีมูลค่าสูงมาก
อืม
แล้วใครตัดสิน
อันนี้มองข้ามไม่ได้นะคะ
ใช่ไหม
อืม
คือคุณทำให้คดีแบบนี้มันมีมูลค่าสูงขึ้น
ค่ะ อืม
มูลค่าของมันสูงขึ้น
ค่ะ
มูลค่าตั้ง50 ล้านบาทเนี่ย มันจะเกิดเงินหมุนเวียนในเรื่องแบบนี้50 ล้านบาท
อืม
แล้วโอ้โหมันจะสร้างอะไรซึ่งแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไปกระตุ้น คนจำนวนมากเลย
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ แล้วถามว่าโดยระบบการเมืองจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อระบบการเมืองไหม คือฟังให้คนพวกที่เชื่อเรื่องทุจริตจะโกรธมากเลยแต่ว่าผมถามว่าโดยระบบการเมืองมันมีประโยชน์ไหมคือเราไม่เข้าใจมันเราเข้าใจมันไหมว่าจริงๆแล้วระบบการเมืองเราเนี่ย มันต้องไปสู่เรื่องของความนิยม
อืม
โดยการเลือกตั้งจากการเลือกตั้งความนิยมจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
แล้วถ้ามันแบบว่าถ้ามันมาจากความนิยมในการเลือกตั้งเนี่ยใช่ไหมฮะคุณไม่ต้องไปกลัวเรื่องซื้อเสียงของเขาหรอก
อืม
ถ้าคุณสร้างความนิยมได้
ค่ะ
คือพวกที่เลือกเกลียดเรื่องทุจริตเลือกตั้งเนี่ยไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเราพัฒนามาตั้งเยอะแล้วแล้วเราก็ไปสู่เรื่องของความนิยม
อืม ค่ะ
แต่ว่าไอ้เงินเนี่ยมันเป็นของติดปลายนวมเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดเรื่องนี้มาก แต่ปัญหาคือว่าเวลาเราคิดเรื่องนโยบายเรื่องอะไรกันแบบว่า ทำไมพรรคการเมืองมันจ่ายตังค์ไอ้ทำไม บริษัทมันจะนายทุนมันจ่ายตังค์ให้พรรคการเมือง เพราะมันออกนโยบายอะไร
อืม
ความโปร่งใสในการออกนโยบายความโปร่งใสในการตัดสินใจเราไปแก้ตรงนั้นได้ยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือ มาจับแบบนี้เนี่ยเราคิดแต่ปลายเหตุ คุณจะทำก็ได้นะผมไม่ได้ว่าแต่คุณต้องมีมาตรการอื่น
อืม ค่ะ
คือสรุปรวมทั้งหมดถ้าคุณจะทำมาตรการนี้คุณต้องมีมาตรการอื่น
อืม
อย่างเช่นว่า เรื่องของการออกนโยบายคุณจะคิดยังไงคือคล้ายๆว่าการตัดสินใจการประมูลการอะไรต่างๆ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ การประมูลอะไรต่างๆคุณทำยังไงคุณจะให้คนเขากลั่นกรองได้ไงคุณรู้ได้ไง แล้วปัจจุบันเนี้ยต่อให้คุณป้องกันยังไงเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่เราเกินกว่าเราจะคาดหมายได้ สมมติการประมูล ก่อสร้างอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งงบประมาณหมื่นล้าน
อืม
ใช่ไหมฮะ เคยเห็นไหมแล้วคุณคิดว่าต่อให้คุณซื่อสัตย์สุจริตขนาดไหนคุณคุมมันได้ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคิดเรื่องพวกนี้มันแบบมันต้องเข้าใจว่าเอ้ยมันต้องวางระบบอะไรหลายๆอย่างเข้ามาช่วย
อืม ค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าทั้งหมดทั้งปวงที่ฉายภาพให้เห็นกันวันนี้นะคะเรามองเห็นแล้วล่ะนะคะว่าทำแบบไหนมันจะเป็นการเปิดช่องให้เกิดปัญหานะคะแล้วก็ทำแบบไหนที่มันจะเป็นการปิดช่องปัญหานะคะก็เชื่อว่ากรทผู้จะทำหน้าที่ในการร่างกฎกติกาเหนื่อยแน่นอนนะคะลำบากใจแน่นอนถ้าหากว่ามองเห็นบรรยากาศบ้านเมืองวันนี้แต่ว่าที่สำคัญถ้าหากว่ากรทตั้งโจทย์ถูกนะคะแล้วก็หาคำตอบ
ใช่ไหมฮะ
มาตอบได้ถูกต้องคือถ้าตั้งโจทย์ผิดเนี่ยตอบยังไงมันก็ไม่ถูกแต่ถ้าตั้งโจทย์ถูกแล้วเอาหลักการเอาเหตุผลมาว่าเนี่ยเชื่อว่ามันจะเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องได้แต่ว่าที่สำคัญนะคะอย่างที่พี่ถึกได้พูดไปว่ารัฐธรรมนูญของประเทศอื่นๆโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาสามารถใช้ไม่ได้เพราะว่ารูปแบบเนื้อหาเขาสอดรับกันเขาจึงไม่เกิดปัญหาใดๆแต่ว่าวันนี้กรทที่ร่างกฎกติกาใหม่เนี่ยต้องไปดูเหมือนกันว่าจะทำอย่างไรให้รูปแบบกับเนื้อหาเนี่ยมันสอดรับกันให้ได้
แถมที่หนึ่งอะฮะคือหลักของเราจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องไปสู่การลดอำนาจรัฐ
ค่ะ อืมค่ะ
เนี่ยผมพูดบ่อยว่าลดอำนาจรัฐแล้วก็กระจายอำนาจให้ประชาชน
ค่ะ
ไม่ใช่มาเกลียดนักการเมืองแล้วก็บอกว่าเอ้ย ริบอำนาจคืนจากนักการเมืองแล้วก็มารวมแต่ว่าอำนาจมันยังรวมอยู่ในศูนย์กลาง
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนมาอยู่ในมือราชการเปลี่ยนมาอยู่ในมือ เปลี่ยนมาเป็นองค์กรอิสระเปลี่ยนมาเป็นศาลเป็นอะไรต่างๆตรวจสอบกันให้ลบกันให้วุ่นวายไปหมด
อืม
มันไม่ใช่ไงทำยังไงให้มันลดอำนาจรัฐแล้วก็กระจายอำนาจไปให้ประชาชนให้มากใช่ไหมฮะกระจายอำนาจการตัดสินใจให้มากผมบอกว่าถ้าเราเทียบอเมริกาเทียบยุโรปตั้งแต่ต้น
ค่ะ
มันอยู่ที่การปกครองตัวเองมันเข้มแข็ง การปกครองตัวเองเขาเข้มแข็ง
ค่ะ
คือมันต้องมุ่งไปสู่ตรงนั้นมุ่งไปสู่การลดอำนาจถ้าไม่มุ่งไปสู่การลดอำนาจมันแก้ไม่ตก
ค่ะ
นะคุณย้าย เดี๋ยวคุณเกลียดนักการเมืองคุณย้ายกลับมาราชการคุณพยายามจะคุมนักการเมืองมันก็ไปขัดกับหลัก
อืม
อำนาจจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้บอกว่าอำนาจจากการเลือกตั้งมันต้องผูกขาดอะไรซะหมด
อืม
เฮ้ยไอ้นี่ชนะเลือกตั้งนะเว้ย เขาชนะเลือกตั้งมา19ล้านเสียงเขาต้องมีอำนาจตัดสินใจอะไรได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่ใช่นะ
อืม
จริงๆไม่ใช่นะ
ค่ะ
เขาต้องมีอำนาจสูงสุดใช่แต่ว่าขณะเดียวกันไอ้อำนาจนั้นน่ะมันต้องมีน้อย
ค่ะ
อำนาจนั้นต้องน้อยลงน้อยลงคือต้องกระจายอำนาจให้สู่ประชาชนตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเรื่องที่เราต้องพูดเราไม่ได้บอกว่าทักษิณชนะ19ล้านเสียงแล้ว เฮ้ยทำอะไรได้หมดทุกอย่าง คือแน่นอนว่าเขาต้องเป็นรัฐบาลแน่นอนว่าเขาต้องมีอำนาจตัดสินใจ แต่ระบบของเราเนี่ยจะต้องพยายามลดอำนาจตัดสินใจของรัฐส่วนกลางลง
อืม ค่ะ
เนี่ยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรนั้น ให้ท้องถิ่นให้ระบบราชการเนี่ยได้กระจายตัวเองออกไปอะไรไหม
ค่ะ
นี่คือวิธีการที่เราต้องทำ
ค่ะ
คือตัวระบบมันน่ะมีปัญหา
อืม
เรามีปัญหาอย่างนี้มาเป็นร้อยปีแล้วความจริงมาเป็นหลายสิบปีแล้วระบบของเรามันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
มาเยอะแล้วแก้ตัวระบบนี้ใช่ไหมฮะต่างหาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะก็ฝากกันไว้สำหรับมุมมองความคิดนี้นะคะก็เชื่อกันว่าเอาละค่ะสำหรับกรทรัฐธรรมนูญในอุดมคติของกรทวันนี้ถ้าหากว่าเขียนออกมาแล้วมัน work มันก็ยืนยาวแต่ถ้า ภายใต้รัฐธรรมนูญในอุดมคติถ้ามันยังซ่อนอคติอยู่อันนี้อายุไม่ยืนแน่นอนนะคะวันนี้ฝากกันไว้ค่ะสำหรับมุมมองความเห็นจากทางด้านของคอลัมนิสต์ชื่อดังนะคะใบตองแห้งค่ะคุณอธึกกิตแสวงสุขค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
กลับมาติดตามรายการคนคมคิดได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้คุณอธึกกิตแสวงสุขใบตองแห้งนะคะดิฉันตรีนปางมริชาตรีพร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ